โอ้โหอันนี้ เล่นตัวอะไรเล่นตัวอะไร เล่นอะไร
มีคนเล่นแล้วเล่น เกนจิดีกว่าวะ
รีเปอร์รีเปอร์
ไม่เกนจิก็ฟ้าละเกนจิดีกว่า
รีเปอร์จงเจริญ
เกนจิใช่ปะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีระบอดอะเขาเอาไอ้นี่แล้วกันลูซิโอนะ
เออ
ลูซิโอเหรอโอเคลูซิโอ
อือฮึอือฮึ
เราเล่นตัวนี้นี่แหละเออไม่เอาอ่ะด่านนี้
โอเค
โอ้ด่านนี้จริงจังสเปรย์
แป๊บนึงขอเล่นจังแรแป๊บนึงมันคือบาสเล่น
ตายเถอะ เฮ้ยอย่าเปลี่ยนตัวมากนะเว้ยมันดูกาก
แกก็ชอบเปลี่ยนตัว
ก็คือช่างมัน
Five, four,
นะเว้ย
two, one.
อื
Round one.
ม
Capture the objective.
อืมสุดยอดไปไปรอรับเทคทีฟเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยขวาขวามีขวามีหนึ่งตัว
โอ้โหรถฮอกโอชิบหายเอ้ย ฮิวด้วยฮิวหน่อยฮิวหน่อยเขาฮิวให้
เออเออ
เนี่ยรถฮอกเต็มไปหมดเลยเว้ย
เออรถฮอกรถฮอก
มาฮิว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 
เต็มเต็มเต็มรถฮอกโดนซะ
รถฮอกรถฮอก ไม่ต้องยืมยาคูยาคู
โดนซะรถฮอก โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้วินสันวินสันใจเย็นวินสัน
โอ้โหวินตันวินตัน ลิงข้างนะลิงข้าง ไอ้ดีว่ามาแล้วโว้ยฮิวฮิวฮิวให้ฮิวให้
วินสันลิดีว่าโดนดีว่าโดน
โอเคดีมากดีมาก ดีมากจ้า
ไปไปไปค่ะค่ะค่ะตามล่าดีว่า
ไอ้กี่คิวแล้ววะเราได้สามคิวแล้วเนี่ย
เออขอบคุณ
on fire แล้ว
เฮ้ยเขาได้ ulti เร็วมากเลยอ่ะ
เออฆ่าเยอะไงมันจะได้ ulti ไป
เขาได้ ulti เร็วมากอ่ะ
เราก็จะได้แล้วเนี่ย
โคตรเร็วเลย
ฆ่า Roadhog เร็ว Roadhog เร็ว มันอยู่ข้างหลังกันน่ะ
ค่ารถฮอกปฏิบัติการค่ารถฮอก
Roadhog ปฏิบัติการก็ดีมาก
ปฏิบัติการโอ้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาแจกเกาะมา
โอ้เรียนฮาร์ดโอ้เรียนฮาร์ดเรียนฮาร์ดเหรอมาดิเรียนฮาร์ดเหรอเรียนฮาร์ดเรียนฮาร์ดเหรอเรียนฮาร์ด
มาใกล้ๆไว้มาใกล้ๆเดี๋ยวแจกเกาะให้เดี๋ยวแจกเกาะให้เลยนะข้างหลัง
ไฟคิวสตรีทนะครับจังหวะนี้ไฟคิวสิ
ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว มาจ้ะ
อุ้ยอุ้ยสตัน
เปิดคิด
อัด
แล้วก็ไฟคิวสติ
แล้ว อ่า
โอ้ ใจเอ่ย
ดีมากฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด
เจ้าจังเลย
โอกาสทองโอกาสทองฆ่าให้หมด
มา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  ตายหมดเฮ้ยอยากอยากใช้ไดไดไดอ่ะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยไม่ใช่มามาฆ่าไอ้นี่ก็ให้หน่อยดิ Roadhog อะ โอเคหมู ไอ้หมู Roadhog เอ้ย
ฆ่าเราฆ่าเรา
ตายไปแล้วป่ะ
ทำทำดี
มันคือยาคูเว้ย
นี่แหละเว้ยที่เขาเรียกว่าทีมเวิร์กเข้าใจไหม
ไอ้ Roadhog ยาคู
เออทีมเวิร์กไงคือพวกเราเป็นทีมเวิร์กได้ได้ได
มันคือทีมเวิร์กเว้ย้
เนี่ยโอ้โหมันมีแต่สายแทงและได้ได้ได้จะได้ผลไหมอะถามหน่อย
ได้ได้ได้ โอ้เจอ ทำไมมันมัน
วิน ตันมาแล้ว
what the heck
อุ้ย
มันชุลมุน
ไอ้นะวินตันวิน
ขอบคุณใคร
จังวะ
ตันมาแล้ว
ก็ไม่รู้ชื่อเขาฟัง
โอ้โหข้างหลังคุณอะ ดีว่ากับจังรัดอะ
ใครก็ไม่รู้ชื่อพีทอะค่ะให้
ข้างหลังอะ ไอ้ปันไอ้ปันฆ่ามันด้วย
โอ้ไฟอีโฮหูเขาหูเสีย
เราฆ่าเรา
ดีมากที่ระเบิดนะแม่
ฆ่าไฟแล้วยิงดีโฮมาแล้วเอา
ดีแล้วไปดีแล้วดีแล้ว
อะไรวะ
กิดข้ามใช่เหรอ
ช่วยช่วยกันนั่นแหละ
เรา มันเขียนว่า eliminate อะ
อุ้ย
มามาอันติมาแล้วอันติมาแล้ว
เออเออเออเฮ้ยช่วย
อันติเรา
แบสเซียนมาข้างหลังไว้ไปข้างหลัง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 
หน่อยซ้ายมือมีแบสตันกับจังแรดอะ
ทีมที่เราเล่นด้วยมันดูกากมากอะ
เหรอทำนั่งเดี๋ยวใช้ใส่เกาะให้กัน เจ้า
เย่
โอเคชนะแล้ว
โอ้ลูซิโอโหดมากลูซี่
ทำไมเร็วจัง โอ้
เออคือคือมันเรียกว่าทีมเวิร์กไง
เออมันเรียกว่าทีมเวิร์กเว้ย
ใช่เข้าใจปะ
มันเรียกว่าทีมเวิร์ก
เออ
อ้าวบ้านเราฝนตกแล้ว
teamwork the dream work
ฝนตก What the heck ฝนตกแล้วเหรอ
คำคมจากปันในวันนี้
มา เรามาเล่นสายย่อกันดีกว่าไม่ใช่
Focus on the task at hand.
โอเค อือ What the hell มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปข้างบนนะ
นี่
ไม่สเปรย์เทพ เทพเหรอวะ
Five, four, three, two,
อ่ะ
วิ่งแล้ววะวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ทีมเวิร์กอีกสักตา
เฮียได้
ไม่ยากเกิน
ไม่ยากไม่ยากเว้ยมันต้องทีมเวิร์กเว้ย ไม่มีอะไรยากถ้าเราทีมเวิร์ก
ไม่คือที่จริงอ่ะที่จริงกิจแกโหดแต่ว่าแกเป็นลูซิโอช่วยทีมไง
ใช่ไงเราช่วยทีมไง เราช่วยทีมเราช่วยทีมเว้ย อือ เออฮักฮิวเร็วเร็วฮิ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 วกัน
ณจุดนี้นะครับเรามายิงมั่วกันเถอะ
มันมีตัวอะไรบ้าง
ยิงมั่วแล้วได้ผลวะ
เออยิงมั่วมึงบางทีก็ได้ผลเว้ยยิงมั่วแต่ถ้าไม่ยิงมั่วไม่มีหลักการก็จะไม่ได้ผล
เย่ได้หนึ่งคิว
ช่วยกันฆ่านี่ดีดีว่า มันเข้ามาละ ดีมากเว้ย
ได้สองคิวโอ้โห
on fire อีกแล้
double จังแรดเลย
ว มาจ้ะ มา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 ฆ่าได้เจ็ดตัวแล้วเว้ย เจ็ด kill โอ้โหดีว่าข้างหลัง ไม่ใช่ดิโซเจอร์ด้วย
ป่ะป่ะ
ทั้งดีว่าทั้งโซเจอร์มาทั้งแก๊งจ้า อี มาไหม let's break it down กัน แจกเกาะแจกเกาะ
คุมมาคุมมาคุมไว้
เร็วๆยิงยิงยิงมันแจกเกาะอยู่เนี่ย โอ้โหเกาะหมดแล้วเห็นไหมไม่ยิงไปเร็วๆนี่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 
เออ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  อุ้ยอุ้ย
ว่าจะเฮลมากเลย
โอ้มีโซเจอร์มีระเบิดใส่เขามันเกือบตายแล้วโซเจอร์
มามาข้างหลังนะเดี๋ยวฮิวให้ ไอ้ดีว่าข้างหลังเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว โอ้โหอีบ้า มันปล่อยให้มันได้นี่ได้ยังไง ตายเลย อือดูดิ
ตายตายตาย
ริปเปอร์ไป
คุมไว้นิดเดียวนิดเดียวเอา
มา
ยิงยิงยิงดีว่าแล้วยิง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 โต้มดีว่าอย่าก็ตายโอเคทีนี้ก็หลอยดีว่าครับหลอยโอ๊ะหลอยไม่ทัน
เร็ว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  อาคาลีวะเร็วเร็วมัน
โอ้ยโอ้ยไฟโอ้โห
เห็นมันมันตายกันทั้งทีมแล้วเนี่ย จะชนะไหมวะด้านนี้ นะคะดีว่าค่ะดีว่า ไอ้อันไอ้อมริตัวใหม่ได้ข่าวว่าตัวใหม่
เฮ้ยเขาได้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 แล้วอย่าไป โหฝั่งมันไม่มีสายแท้งเลยเสร็จดิ
ตัวใหม่แล้วทำเท่เว้ย ตัวใหม่แล้วมาทำเท่
ฝั่งมันมีดีว่าไง
เห็นไหมตายเ
เอ
อ่ะโดน
อตัวเดียวเอง
ลย
เดี๋ยวได้ได้ได้ก็กวาดที่เหลือ
ริปเปอร์ เอาใช้ริปเปอร์ยิงมาเลย
โอ้จังแรดจังแรด
เอาวะ
มากิจไปด้วยกัน
จังรุดโอ้จังแรดสองตัวเลยจังแรดสองตัวเหรอต้องเจอได้ได้ได้โอ้ย
وريهم قوتك.
อะไรของมันเนี่ยอาริวาอารวิติ
เออเก็บ
อ้าว
เก็บคิวก่อน
ไม่น่าเดิน
ไออันนะ
นะครับ
เข้าไปเลย
ไออันไอตัวใหม่เอ้ย
โทษโทษโทษ
โอเคอะ
เออ
ชนะแล้วเว้ย
เย้ทำดี
ไอ้ปันจะได้กี่ตัวแกฆ่าได้กี่ตัว
อย่างง่ายได้อย่างง่ายได้
แกได้เท่าไหร่
เออเขาได้เจ็ดตัวเขาได้เจ็ด
แกได้เท่าไหร่
สี่
ตัวเว้ย
สิบสี่
ตอนได้สิบห้า กิดได้เท่าไหร่
เจ๋ง
เจ็ดตัวเจ็ดตัว อ่า
ทีมเราปะเนี่ย
เพจเพจ
ดรอปปีด
เฮ้ย Play of the Game เป็นดีว่าเหรอ
มันดีว่าที่อยู่ข้างหลังที่มันฆ่าเขาอะ มันควรจะเป็นเขาอะ
ไม่มัน
เออกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อย
เฮ้ย เอากดกดใคร
เออปันดีกว่า
เขากดกิดก็ได้วิดีโอกิด
เรากดปันอะ
ฮิวฮิวฮิว
วิดีโอกิดกดกิดอะวิดีโอกิดกดกิด
โทษทีมกิจ
ฮิวฮิวฮิวอะ
เขากดกิดไงต้องแบ่งให้กิดบ้างอะอย่าให้กิดเยอะวิดีโอกิดเยอะกว่าหน่อย
อืม มา
เอออันนี้เล่นเกนจิทั้งหมด
เป็นจิทั้งหมดเลย
ตลอดอะ
อันต่อไปนี่จะเป็นด่านอะไร
เกนจิโหดสุดแล้วอะ defense มา defense เดี๋ยวเราเล่นอาน่าให้
เออเป็น defense ก็เล่นอันหน้าให้หน่อยละกันนะ
เออเดี๋ยวเราเล่นอาน่าให้แล้วกัน
สิวเอ้ยกิดวันนี้จะเล่นกี่ราว
นึกสองสามลาวอ่ะ
สองสามราวได้ได้
เราหรือเน็ต
อ่า
มาเป็นคุณริปเปอร์เหมือนเดิมริปเปอร์สิบเจ็ด
แอทแทกก็
วันนี้ด่านอะไรนะวัดพลอยป่ะวัดพลอยป่ะ
อุ้ยด่านนี้เหรอด่านนี้ตัวนี้ดีกว่า
อ๋อ
ทับจอนก็ได้
กิจ support ได้ปะ
อ๋อจอน
เอ้ยกิจกิจกิจอันนี้ไอ้นี่นะเว้ย
อะไรอะไร
อยากเป็นริปเปอร์
เหมือนจะเป็น attack
อันนี้ attack ใช่ปะ
แกแทงมาได้ไหมดีว่าดีว่าดีว่าแกเอาดีว่ามาได้ไหม
เขาเป็นอันนะ
อ๋ออันนี้เลยดีกว่าเราตั้งเขารู้เขารู้จุดตั้งป้อมเขารู้จุดตั้งป้อม
แน่นะปัน
แม่อยากอยากเล่นอ่ะ ได้แต้มน้อยไม่เป็นไรอ่ะอยากเล่น
มา เอาอันนี้มัน defense นี่
ส่องดิมีใครอยู่ข้างนอกวะ
เอออันนี้มัน defense
Attack attack
Attack attack
อ๋อ attack เหรอ
attack
attack
เออเออไปพูดผิด
เนี่ยเล่นฟาร่าดีกว่า เออตัวนี้ดีกว่ารอบนั้นตัวนี้ได้สิบเก้าคิว
อ๋อ attack งั้น
โอเคโอเคถ้าพีทเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอ่ะพีทเปลี่ยนค่อยพีทเดี๋ยวยิงให้ก่อนพีทอยู่นิ่งๆดิจะยิงให้จะตาย
เขาเล่นดีว่าให้ก็ได้เล่นเล่นเลยเล่นดีว่าให้แล้วกัน
มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกปัน
อย่าโยนนี้ให้ใส่เออ
มา
In thirty seconds.
ดีว่าก็ได้ดีว่าก็ได้
ปันมากับเราได้ปะเดี๋ยวปันออกพร้อมเราอะ
เป็นริปเปอร์นะ
กิดกิดมากับเราดิกิดกิดกับปันอะมาพร้อมกันเลย
มามามา
อยู่ไหนอยู่ไหน
ออกออกทางเดียวกันออกทางเดียวกันอันเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
เออทางนี้นี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเล่นมาตั้งนาน
ครับ
ไม่รู้ด้วยว่ามีทางนี้
แกไม่รู้อะตอนนั้นอะเรารู้แล้วแบบ
เออ ยังไม่เห็นเลยเห็นว่าออกมีแค่สองทางนะ
เราก็ลบ
อยู่ข้างบนกับข้างล่าง ไอ้รถทับ
Escort the payload.
มา โอ้โหไอ้บ้า มันดื่มยาคู
กลับมาแล้วเมื่อกี้ไปทำธุระอะไรนิดหน่อยโทษที
กินยาคูมันกินยาคูอือหือ เปิดมาเปิดมาก็แรงเลย
อร่อยปะยาคูยาคูยาคูอ้าวยาคูไปแล้ว
ไม่ต้องมาแดกยาคู ไหนไอชิมะดะ ไอชิมะดะ
ชิมาดะชิมาดะชิมาดะ
เออชิมะดะ ดีมากจ้า
เออ
อ้าวอะไรวะเราโดนเราโดนทีละ
ข้างข้างหน้าข้างในอ่ะอามาเรีย
เฮ้ยมีมีลิฟมีแอนนาอยู่ข้างบนป่ะเดี๋ยววับเดี๋ยววับไป
อันนาอันนา หมวยอยู่ข้างหลังหมวยอยู่ข้างหลังช่วยหน่อยโอ้ ตายเลย ไหนดูไอพีทเล่นมาแม่งแม่งกินจิ เออ
แอนนาโดนจากด้านหลัง
มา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 เร็ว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 
โหข้างบนข้างบนสองตัวข้างบนสองตัวมีรถฮอกกับเกนจิเกนจิวายเกนจิ
เอ็นจีอยู่ข้างบนอ่ะ
เกือบแล้ววาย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 
ข้ามมาหน่อยข้ามมาหน่อยเดี๋ยวบินขึ้นไปแล้ว
รถฮอกด้วยรถฮอกด้วยรถฮอกด้วยกับเกนจิเพื่อนอ่ะ
โอเคโรทเขาเข้าไปข้ามมันละ ไปไปไปจ้าไปจ้า รู้ว่าดีว่ามันตัวที่กากมากอะแทบกากสุดในเกมแล้ว โอเคไอ้ยาโคมันตายแล้วเว้ย
อะไรวะกำลังจะฆ่ามันได้เลยเนี่ย
ไอ้
เอ้ยไอเจแปนคัตสึอะไรเนี่ยมาฆ่ามันดิ
ไอ้ไซบอกชิมะดะ ไซบอกชิมะดะอยู่ไหน
ยิงเกนจิ
เออ this
ตรงที่เราตายตรงนั้นน่ะโอ้
มา
อืม
ใส่สูตรแบบ
อุ้ยเกือบตายเกนจิขอเก็บเลือดหน่อยมีเลือด
ไอ้เหมยเอ้ยโอ
รอเลือด้
ย ตู้ชินเจียวด้วย โอเคอย่างน้อยก็คุ้มอ่ะ
เออฉันชั่วเอาคืนแล้ว
ก็คุ้มไว้มันก็ตายอือหือยูจินยูจิน
กิดระวังกิดกิด
ไอเวนโดเมเกอร์
เออดีดีดี
ไปคิวสิกอะไปคิวสิกอะ
อะไรวะไอ้วินโดว์
เมื่อกี้ฆ่า
โอ
เราก็ไม่
ตอนมัน
เคเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อืม
เมื่อกี้เขาฆ่าตอนเกนจิใช้เกนจิเอ้ยเมื่อกี้เขาฆ่าเกนจิตอนใช้
มา
เมื่อกี้เราช่วยแกอยู่อ่ะปัน
แอนติ
โอ้โหยังบินมาไม่ถึงอีก
เออเขารู้ไงก็คนดีไม่ใช่เหรอพี่
จำเอ้ย
ก็พวกเราช่วยกัน
ชิบหายแล้วโอเค
ใช่ใช่ เฮ้ยได้ยินเสียงแปลกๆโอ้โห
ข้างบนน่ะไอชิมะดะไอทับจอนอยู่ข้างหน้า
เยอะเลยเยอะเยอะมากปุ้ม อย่ารอได้ได้ได้ก่อน
โอ้โถเอ้ย
เฮ้ยเลือดลดมีใครเป็นตัวฮิวบ้างไหมเก็บเลือดเองก่อน
เขาขอค่ายนี่แบบนึงทับจอน
ชิมาดะชิมาดะ เออเกจิคนนั้นชอบแย่ง
มา จะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยมาช่วยกันหน่อยดิ ไม่ตายเหอะ หุ่นจะพังแล้วเนี่ย กำเอ้ย ได้อันติแล้ว เวรกรรม โอ้โหอันติทับจอนอีก ไม่ต้องมาไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ เขาไม่ชอบเหนอ่ะชอบใช้กำแพงอ่ะ
ไม่ตายแล้ว
ดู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 ด
อะไรวะ
ู
โดนมันอันเตีย อ๋ออันนี้มันอันติมาข้างหลังนะสิ
กินเนอร์เล่นซับไอ้นี่ดีแล้วเว้ย อ่ะ
กิจเราอยู่หลังแกนะเห็นไหม
น่าจะเห็นแล้วโอเคปะ
ใครก็ได้คิวหน่อยเดี๋ยวเลือดเนี่ยเขา
เขาไประเบิดป้อมทับจอแล้วเขาได้อันเตะแล้วเว้ย
เฮ้ยพวกแกอยู่พวกแกอยู่ข้างหลังกันเต็มเลยเหรอเขาอยู่ข้างหน้าคนเดียวเหรอ เขามารอดักจากตรงสปอนอ่ะอุ๊ยอุ๊ย
This นี่
ตาย
ในที่สุดมันก็ระเบิดแล้ว อีอีโอ้โหไอ้เหมยเอ้ย ฆ่าชิมะดะนี่ดิ
อย่าอย่าไปให้โอ๊ยแบตตัน
ไอ้เฮียแบสเซียน ไอ้เชี่ยแบสเซียน
โอ้โห
โอเคหุ่นพังแล้ว โอ
โอ้แบสเตียน้ เขาไม่ชอบแบสเตียนเลย แต่เวลาจัดการเวลาจัดการคนได้ก็ชอบนะแต่เวลาโดนนะไม่ชอบ
ใช่ใช่ไม่ใช่กับจัดจัดจัดการคนยังไงก็ต้องชอบอยู่แล้วเว้ยเวลาเราโดนเราก็ไม่ชอบอยู่แล้ว โอเคเรียบร้อย
พีทพีท กระตือรือร้นพวกโอ้ยโหวางกำแพงตลอดเลย
มา on fire แล้วอะ on fire แล้วจ้า
รวมไปเลยรวมยอดรวม
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่าไอ้เหมยเดี๋ยวโอ้โหมันฮิวอ่ะบ้า
โอ้ยโดนโทเลตอ่ะ วับไปไหนดี วับไปข้างบนก่อน
จะตายแล้วให้ตายเถอะโอ้ย
วับไปข้างบนก่อน
ปันแกกี่
โอ้ย
elimination แล้ว
ตายแล้วโอ
แก้เท่าไหร่
ย
สิบ
หก elimination เองโอ้ย
เขาก็ได้สิบอ่ะ
ตายแน่วะ ยังไงก็ต้องตายเว้ย
สิบเท่ากันพีทสิบเท่ากัน
เห็นไหม
อืม
เคนจิ ริปเปอร์
รีเปอร์ตัวที่เราชอบ
มามามา
ชอบเล่นกันอยู่เสมอตัวที่มีความดี
เลิก on fire เลยเห็นไหม
ไปกันเลย โอ้โห แบสตันว้าว no oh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  no โอ้
ให้แบสเซียน
เฮ้ยแบสตันบท
โดนมันยิง missile อ่ะไอแบทชั่นยิง missile ใส่
โอ้โหแบสตันเอ๋ยแบสตันเอ๋ยเออเออเออเล่นบ้าล่ะเล่นบ้าล่ะ
ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
triple kill อ่ะมาดิมาดิ
อือหือไอ้เจ้าหาย
มาดิ โอ้แบสตันน่ะไม่งั้นเขาได้ triple kill ไปแล้วถ้าไม่โดนแบสตัน
Hurt this โอ้ ไม่ ดีมากจ้ะ ฆ่าได้เจ็ดละเจ็ดละ เจ็ดคิวแล้วเจ็ดคิวแล้ว
ยังได้สิบอยู่เลยอ่ะเซ็ง
อะไรวะ
โอ้มันโคตรเก่งเลยอ่ะ
จังแรดยิงจากไหนอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
อ๋อ
เก่งเลือกตัวผิดก็ไม่รู้ ตัวข้างบนมาจังไรแต่เขาไปจัดการมันให้ เขาบินได้
ไปไปไป
อยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย
เออกิจอยู่ไหนไม่รู้อะเอา
อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเขา trap อ่ะเขาโดนจังแรด trap อ่ะ อุ้ยเจ็บตาย
โอเคแบเซียมันกำลัง
อ๋อมันมี
ฆ่าเซนเยต้าดิฆ่ามันเร็ว เอฟเคโอ้
Routing power to forward shield.
โนนที่สอบอฟอีก ทำแล้วไง เฮ้ยอีอีอีโอ้โห
โอ้ยแบสเตียน
โอเคเข้าแบเซียนได้ละเข้าแบเซียนได้ละ
ทำลาย ดีดีดี
อีอีใครก็ได้ช่วยฆ่าเซนเยต้าดิ
เมื่อกี้เขายิงแบสเตียนอยู่
เซนเยต้า
โอ้โหโอ้โห
จะตายแล้วเนี่ยเห็นไหม มีใครมีฮิวบ้างเกนจิกันทั้งทีมเลยเหรอ ไอ้เกนจิกันทั้งทีมก็ตายดิวะ โอ้เอาเข้าไป กำ กำ ตายแน่แล้วเนี่ย ยังไงก็แพ้เลย
อะไรวะกำลังจะไอ้นี่มันเลย ปันแกได้ elimination เท่าไหร่แล้วเราว่าเราเปลี่ยนตัวละ
เขาสิบสอง
มา
เราสิบสาม
เปลี่ยนตัวเลยเว้ยในนี้เกนจิก็เยอะไป
Sixty seconds
ยังจะแพ้แล้วเนี่ย sixty second เองรถยังไปไปไม่ถึงไหนอ่ะ
ไม่ทำการบ้าน
ไอ้ตืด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  ตายเลยเลย เกิดอะไรขึ้นโอ้ยแบสเตียนนะ ไอ้ทับจอนแม่งโคตรโหดอะ
Back in the game.
อะไรของมันวะ
Thirty seconds. Boosters engaged.
มา booster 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 แกแล้ววะ สละชีวิตกลางวง มา
Enemy turret destroyed.
ฆ่าไปหมดแล้วเว้ย
Game on.
ชนะยัง
มามาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ยค่ายนี่ดิ
วางไป
อีกนิดเดียว
ตุ๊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 ไม่ได้อะไรเลยขอบคุณ
ตายแล้ววะตายแล้วเว้ยเห็นไหม
โอ้ยกทีมเลยตัวเมื่อกี้
เออ
ได้ Play of the Game แน่นอน
แน่ว่าแล้วว่าไทยทับจอนต้องได้
เอ้ยปะเออไอ้แกเล่นท็อปจอมได้ปะมันมีประโยชน์กับทีมมาก
มันน่าเบื่อไว้ทับจอนเดี๋ยวต่อไปเล่นทับจอนนะเดี๋ยวต่อไปเล่นทับจอนนะดูจุดตั้งอยู่บทให้ด้วยบทให้ด้วย
หัวจิต
ตำรวจไปแล้ว
Epic.
เพิ่งซื้อไอ้มาไอ้บิยอนดูโซอะโจดี้อะเพิ่งซื้อมา
เลเวลสิบแหละ แพ้อย่างน่าอับอาย
Play of the game.
โหดีฟีดอีกไอ้บ้าเอ้ย